เมื่อเราปฏิบัติธรรม อย่างถูกต้อง เมื่อ ตัวเราเนี่ยได้มีการปฏิบัติธรรม อย่างถูกวิธี หรือเข้าถึงธรรมะอย่างถูกต้องเนี่ย ข้อหนึ่งเนี่ยเราจะมีสมาธิในการทำงานมากขึ้น ข้อสองโกรธน้อยลง มีความรู้สึกว่าตัวเอง จะมีเหตุผลมากขึ้นใจเย็นขึ้นโกรธน้อยลง เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น เห็นแก่ตัวน้อยลงและรับฟัง ความเห็น จากคนอื่นมากขึ้นโดยจะไม่ยึด เอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้ง ซึ่งมันเป็นลักษณะของคนที่เขาเรียกว่าเป็นปัญญาชนน่ะ แล้วก็คนที่เข้าถึงธรรมะเนี่ยจะไม่ชอบ การโกหก คนที่เข้าถึงธรรมะอย่างแท้จริงอ่ะจะไม่มีนิสัยชอบโกหก และไม่ชอบจับกลุ่มนินทาชาวบ้าน เพราะมันเสียเวลา ถ้า จำเป็นจะต้องโกหกอ่ะก็อาจจะหลีกเลี่ยงโดยการไม่พูด หรือพูดให้น้อยลงเพราะต้องการหลีกเลี่ยงที่จะพูดโกหก คนที่เข้าถึงธรรมะอย่างแท้จริงเนี่ยเขาจะไม่ชอบพูดโกหก แล้วก็จะ กินเหล้าน้อยลงแสวงหาความสุขทางโลกแบบผิดๆน่ะน้อยลงกินเหล้าสูบบุหรี่ เที่ยวผู้หญิงเนี่ย ซึ่งเมื่อคนคนนั้นเนี่ย ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เนี่ยก็จะทำให้มีประสิทธิภาพในการทำงานน่ะมากขึ้น ประกอบกับว่าเขาจะใช้เงินเป็นใช้เงินประหยัด ใช้เงินเป็น คนที่ใช้เงินเป็นน่ะนั่นก็คือเขารู้จักวิธีการใช้เงินที่ถูกต้องไม่ใช่เก็บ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 อย่างเดียวคนประหยัด ชนะเงินคนที่มีนิสัยขี้งกคนประหยัดเนี่ย จะมีเงินเก็บมาเยอะแต่มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง คนที่หาเงินเก่งอ่ะคนที่หาเงินเก่งแต่เก็บเงินไม่อยู่เนี่ย ในท้ายที่สุดคนคนนั้นน่ะ เขาก็จะทำให้ตัวเองอ่ะเดือดร้อน พอเขาหาเงินเก่งอ่ะแต่หาได้เท่าไหร่ก็ใช้หมด แล้วพอถึงจุดที่ว่าตัวเองอ่ะจำเป็นต้องใช้เงินก้อนอ่ะก็ไม่มีเช่นตกงาน ต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน ตกงานต้องจ่ายค่าเช่าบ้านหรือป่วยต้องผ่าตัดต้องใช้เงิน 200,000 300,000 เนี่ย คนที่หาเงินเก่งอ่ะแต่ว่าไม่รู้จักการเก็บเงินอ่ะในท้ายที่สุดเนี่ยคนคนนั้นอ่ะ ก็จะทำให้ตัวเองเดือดร้อน คนที่ใช้เงินเป็นก็คือคนที่รู้จักการใช้เงินแบบประหยัดและรู้จักการวางแผนการใช้เงิน และรู้จักการหาทรัพย์ รู้จักการวางแผนการเก็บเงินแบบเป็นระบบ คนที่มีสติปัญญาทางธรรมอ่ะจะสนใจเรื่องธรรมะ แล้วก็ละลดเลิกกิเลสตัณหาราคะ จะไม่มีนิสัยจู้จี้จุกจิกพูดมากคิดมาก และจะรู้สึกละอายใจเมื่อทำความชั่ว จะมีจิตเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ คิดถึงส่วนรวมมากขึ้น เขาคนนั้นเนี่ยจะรู้จักวิธีการรักษาทรัพย์สินเงินทองข้าวของของตัวเองอ่ะ แต่เมื่อถึงจุดที่ว่าตัวเองอ่ะไม่จำเป็นต้องใช้อ่ะ เขาก็อาจจะยกทรัพย์สินตรงนั้นน่ะให้วัดไปหรือให้คนที่จำเป็น เช่น เมื่อก่อนเนี่ย ขายโรตีสายไหม แต่ตอนนี้รวยแล้ว แล้วก็อุปกรณ์การทำโรตีสายไหมอ่ะ ตัวเองอ่ะไม่ได้ใช้แล้ว ก็อาจจะยกให้โรงเรียนไป หรือยกให้วัดไป หรืออาจจะยกให้คนที่ว่าเขาอยากจะทำโรตีสายไหมอ่ะ ก็คือเหมือนตัวเองอ่ะไม่ได้จะขายโรตีแล้วอ่ะ ก็อาจจะยกเครื่องปั่นโรตีสายไหมอ่ะ พวกปั่นพวกแคนดี้แครชอ่ะ ให้คนอื่นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีสติปัญญาทางธรรมเนี่ยจะมีความเข้าอกเข้าใจในคนอื่น จะไม่ยึดถือตัวเองอ่ะเป็นที่ตั้ง แล้วก็จะมีความเข้าใจคนอื่นและให้อิสระ ทางความคิดกับลูกจ้าง ให้อิสระคนอื่นที่จะพูด และคนที่มีจิตใจดีอ่ะจะไม่ฝันร้าย จะหลับสบายไม่คิดมาก แล้วก็คนคนนั้นเนี่ยเขาจะ ไม่มีความคิดที่จะโลภอยากจะได้ทรัพย์สินของคนอื่น คนคนนั้นเนี่ยเขาจะมองโลกตามความจริง ไม่คิดลบหรือคิดบวกจนเกินไป นั่นก็คือว่าเขาจะมองโลกตามความเป็นจริง ไม่ใช่พวกที่มองโลกในแง่ดีจนตัวเองเดือดร้อน หรือเป็นคนที่มองโลกในแง่ลบจนทำให้ตัวเองเครียดคิดมากนอนไม่หลับ แล้วก็คนที่มีสติปัญญาทางธรรมเนี่ยเขาจะรู้กาลเทศะ แล้วก็รู้ว่าควรจะคบเพื่อนแบบไหนตัวเองถึงจะก้าวหน้า แล้วก็คนที่มีสติปัญญาทางธรรมน่ะจะมีความสุขกับงานอดิเรก และ จะเป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ และจะไม่เป็นคนที่โลภมาก หรืออยากจะได้นั่น อยากจะได้โน่น อยากจะได้นี่ และเมื่อเขาอยากจะซื้ออะไรแล้วมันไม่สมหวังเนี่ยเขาก็จะทำใจได้เร็ว และคนที่มีสติปัญญาทางธรรมจะมองเห็นปัญหาเนี่ยเป็นเรื่องสนุกที่สามารถแก้ได้ และเขาจะไม่สนใจคำนินทาว่าร้าย และก็จะมีจิตของความเป็นครูบาอาจารย์ ก็คือจะมีจิตเมตตา มีความเป็นคนดีมากขึ้น ชอบช่วยเหลือคน และจะมองทุกคนเนี่ยเป็นมิตร และจะไม่คิดร้ายใคร ไม่กลัวใคร แล้วก็จะทำตัวควบคุมคนอื่นน้อยลง ไม่ทำตัวเป็นจอมบงการหรือเข้าไปควบคุมผู้อื่น และบงการให้เขา ทำโน่นทำนี่ คนคนนั้นจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และค้นพบสิ่งน่าสนใจรอบตัว เป็นคนที่มีความสุขในชีวิต คนคนนั้นเนี่ยจะคาดเดาอนาคตได้ถูกต้อง และเมื่อถึงเวลาที่ตัวเองเดือดร้อน หรือใกล้ความตายเข้ามาคนคนนั้นเนี่ยจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า คนคนนั้นเนี่ยจะมีความคิดสร้างสรรค์และมีความคิดที่อยากจะทำสิ่งดีๆให้สังคม มีความคิดนอกกรอบ มีความคิดที่เป็นระบบระเบียบ คนคนนั้นเนี่ยจะมีความสุขในชีวิตไม่เหงาไม่อ้างว้าง และคนคนนั้นเนี่ยจะพยายามทำทุกวินาทีให้มีค่า เพราะฉะนั้นน่ะเขาจะทำทุกๆอย่าง เหมือนเป็นวันสุดท้ายในชีวิต เขาจะอยู่กับตัวเอง และก็ทำเพื่อสังคมมากขึ้น นี่คือลักษณะของคนที่มีสติปัญญาทางธรรม เขาจะไม่โลภอยากได้ของของคนอื่น ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ